ฝนมันตก
ลุงพล บอกแล้วลุงพล ลุงพลน้ำท่วมบอกนี่ เออ
เอาเว้าทำไมอยากเว้าอย่างก็เว้าทำไม เอาเลยพี่ ไม่รู้จะตากเลย
เอ๊ะ หลายกันนะ
อยู่บ้านย่าชี
หลายที่
แล้วทำเสร็จแล้ว
อ๋อหูจัก
เช้าตอนไหนอีก
ทำ
เขาปัด
น่าจะโทษ
ลุงพล
นี่คนเขาอยู่หน้างานเขารู้ดีนะ
จะคนไปตอนไหน เข้าไปนั่งตอนที่หันตอนเลย
มันอยู่น้ำเขา
เออเราไม่ลืมเขา
มันอยู่น้ำขาวสู่ไป มันอยู่น้ำตู่ มันเออ มันก็ญาติเอ็ด
มันอยู่หน้างานกันบ่อยู่
บอกสิน้องมินทำอะไรบ้าง
อืมโอ้โหชูถู อ่า มันซอยสวซอยซอยสว
บอกไปว่าป้าแตนต้องเลี้ยงหมูกระทะ เอาไปสิเร็ว เอาพูดไปสิว่าป้าแตนเลี้ยงหมูกระทะเราช่วยงาน
แซ่บเนาะ
แบ่งกับบ่มืดคนละตัวแล้ววะ
เป็นลุงมืดเลย
กินต้มนั่นแหละ
กินน้ำแม่นะ น้ำเปล่า
เอาไหวแท้โอเคไหวแท้
โอเคค่ะ
ถ่ายคลิป มินกินไหมกุ้งนะกินไหมกุ้งนะมินจะเอาไหมกุ้งนะป้าแอนจงไว้ให้ไหม ให้ป้าแอน แบ่งไว้ให้ไหมเอาไหมเอากี่ตัวเอาจานมา
สองตัว
สองเหรอ เอาจานน้องมินมาเร็ว
ไหนจานน้องมินน่ะเอามา อาจารย์พลาสติกน่ะมันจานมันจะแตกจานนั่นน่ะ หน้าบ้านพี่เดียนะ บ้านพี่เอาเออนั่นแหละมันจะมา ของหนูไหน เอามาซะ
ก็อยากไปอ้วน อันนั้นถือจะไป
โอ้ยจะไปคุยกับไม่อ้วนละคุยไม่จ่อยละคุยไม่อ้วนอยู่ อืม
กินไก่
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 เฮ้ยเฮ้ยขโมยหมอน
อือฮึ
ได้อ้วนขโมยหมอน
เอามาเธอเสือเข้ามา ไม่ใช่หมอนไม่อ้วนบอ
หมอนหนู
หมอนหนู
หนูเอาไปที่บ้านเอาไปที่บ้านเลยอ้วน
เหรอ โอ้ขโมยหมอนหนู
เออ ไม่ได้ขโมยมันอยู่ตรงนี้
ไม่ ไม่ได้กรีดยางบ่
มันฝนตกเท่านั้นในน้องเอ้ย
บ่
ฝนตกเมื่อนี้นะยังบ่ทันได้
แม่อ้วนอาบน้ำหรือยัง
อาจจะตก
และอัน
แล้วค่ะ
และไม่ได้เลยบ่สะพานห้ามไม่ได้เลยบ่
อ้วน พี่นุ่นเช้าแล้วหรือยัง
ยังแล้ว ยังเป็นอัมพาตอยู่
ฮะ
ยังเป็นอัมพาตอยู่ไปไหนบ่ได้
แม่อ้วน แม่อ้วน
ไปซิเลอร์ไม่ได้อยู่
อย่าพึ่งให้หนูพูดก่อนแม่หนู
เออ
โอ้ประตูค่อยไปดงโลงนี่ก็ละ
แม่หนู น่ะ
โอ้ย
โอ้โหอยู่ข้างนอกโพยังไม่เอาเข้ามา
ถามหาโพ
พาหนูไปดูโพะหน่อย
อ้าว
ไม่รู้ขี้เกียจออกไปเบสขี้เกียจออกไป
เอาจานให้ย่าชีหน่อยไป ไปเร็ว
มิ้นออกไปเอาจานหน่อยอันหนึง
ไปเร็ว
เร็วๆเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่ามันขี้ขาด
ๆเร็วๆ
หวาน
อ้าวลุงเสือลดน้ำหนักอะมิ้น
หวานเลยเนี่ย
ฮะ
หวาน
เสื้อน้ำปลาอีกแล้วเนี่ย
อ้วนไปมึงนะ
เราต้องเอาน้ำปลามาย้ออีก
เอาไปเอาจานให้ได้ที่ก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
มินไปเอาซอสให้แม่หน่อยเร็วแม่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 จาน
ซ้อนเบิร์ดหรือจะซ่อมได้ถือว่าซ้อน
ซอสซอส
ซอสบ่
ซอส
ซอส
เออก็ได้ไปตลาดซื้อซ้อนมา
ไม่ใช่น้ำปลา
มีหนังสือดอกเลย
วัดใด
เอาบ่เอาซ้ำนี้ละบ่
ซอสฝาเรืองนะแม่
จะตักเอาเลยว่าจะเอาอะไรกันเลย
อ่ะกิน
มา
ได้อยู่บ่เมี่ยงไม้นะ แต่ละเปิดให้มันอยู่ข้างนอก
เออ
อยากกิน อยากพบเจอ
เป็นห้องกิน
หลบไป
แล้วกันว่าอยากเจอ
เออมันเอามาเฮอกัน
ไปใจ ไปใจนั่นฉัน
เอาซอนจะมาก่อนตักข้าวให้
จ บเข้าได้กันนะเด้อ
ถ้าก็เอาน้อยเดี๋ยวเอาหลาย
จากที่เอาได้พบเจอ
เอาเถอะ
แล้วกันว่าอยาก
ๆข้าวนั่นแหละ เอาน้อยแท้
เจอ
ใกล้
ไปใจ
ใกล้ใกล้อันนั้นนะ
ไปใจนั่นเพิ่
อะไรร้องเพลง
ใกล้
นจง
เหรอ
ใกล้
ร้องเพลง
เอาเลย เอานี้บ่
อืม
อ่ะ
ร้องเพลงไปใส่งานเจ็บจุงอ่ะ
ถ้าก็ตักเอาน้อยถ้าข้าวเอาหลายๆ
จบเข้าได้กัน
กินหลายๆมันโอนเนี่ย
นะเด้ อ จากที่เอาได้พบ
ค่อยกินมาแล้ว
บ่
เจอแล้วกันว่าอยากจะเจอไปใจ
พอละพอละ
ไปใจนั่นเพิ่นจุงอ่ะ
เออนี่แหละกันว่านะปลาเซอร์มันกันนี่ละ
จ บเข้าได้ นะเด้อ
โอ้ยทั้งกินทั้งร้องเพลงบ้านนี้
ที่เอาได้พบเจอ แล้วกันว่าอยากเจอ ไปใจ
สามล้อไปเหรอโอ้ยอยากจอด
นั่นเพิ่นจุง จบเข้าได้กันนะเด้อ
ร้องเพลงอะไรนะ
แม่ เอา ช็อตเอาน้ำปลา
อันนี้เบอร์
ไม่ถึงแล้วเนาะมากันนะ
มาตรงนี้ให้หน่อย
แจ้วบ่นี้นะ
ได้อย่ากินเล่น
เจ้าจำนะ
ใครพากินเล่นเอาไปกินกับข้าวไง
แม่ เอาข้าวอ่ะ
นี่ไงตักเอากับแม่ไงแม่ใส่ซอสให้เรียบร้อยแล้ว กินให้หมดเลย
เอาข้าวห้าวข้าวห้าว กินข้าวเยอะๆจะได้โต
เป่าก่อนมันห้อน
อืม อืม
ก็อร่อย
น้ำตาล ราดลงไปเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
มันจางเลย
อ๋ออร่อยกินลูกเออโอ้
ตอนแรก
อร่อยจังเลย
มันอันนั้นมันมีแต่รสชาติ ก็มีคือไม่ได้เจอหลายเลยค่ะมันหวาน แต่ไม่ได้เติมน้ำนี่เนาะ สุดท้ายก็ตบใส่น้ำปลา
เป็นแล้วเลยมันเค็มบ่
หวาน
อร่อย
เอามาเบิ่งเนาะอร่อยว่ะ
อร่อยอืม
ก็เลยอร่อยนะเมน
เอาเปล่า
หนูจะกินแต่ข้าว
โอ้ ข้าวเปล่านะอร่อยป่ะลูก
เออ
มันก็ไม่ยากแล้วเนาะ
กินแม่กุ้ง
ไม่กินหนูจะกินแต่
แล้วให้แปนทำให้ทำไม เสียใจนะ
อืม
เสียใจ เมื่อวานก็ทำให้วันนี้ก็ทำให้แล้วน้องไม่กินทั้ง2 วันเลยอ่ะ ใจร้ายเกินไปละ
อ่าขมดิ
ฮัลโหล อันนี้เหรอว้าย แต่จะไม่กินแล้วต้มขม
ขมอ่ะ
หนูอยากให้แม่อะ
เออรักแม่ก็ให้แม่ไปเถอะ
ขมเหรอ
กินมันดูดิเขา ขมขมน้ำมันนั้นบ่
แป้นอุตส่าห์ทำให้น้อง
ฮะ
ขมมาก
ไม่กินเลย
ขม
เสียใจว่ะ
เอาอีต้มขมบ่
อืม
หนูกินข้าวกับอะไร
กินข้าวเปล่า
กินน้อย ข้าวเปล่า
กินข้าวเปล่า
ข้าวกับซอส
โอ้ อร่อยไหม ข้าวกับซอสเหรอ
ไก่หนูไงไม่ไปไหนแล้วไก่น้องอ่ะ
ใช่ นี่ไงกินหมดแล้ว
กินหมดแล้วในสิไดนี่
กินข้าวกับแมงเม่า
ไม่เอาหนูไม่เอาอีกหนูไม่เอาอีก
เว้าหลาย
แมงเม่าก็บินเข้ามาแล้วนะ
กันรำคาญดิ อยู่น้ำใบอ้วนถูกปะ
อ่ะ
แม่พาไปหาไปอ้วนหน่อย
รำคาญหนูทำไม อะไร
อยากไปหาไปอ้วนอ่ะ
ไปรถ
หาไม่ได้หรอกสะพานขาด
<laughs> สะพานขาดละ3
แม่
วัน
อืม
จะไปได้ไหมนะ
ได้อ้วนติดเกาะแล้ว
สามมื้อไม่ได้ไปที่เรือเลยแล้วเนาะ
เออบ้านติ้วกับ บัวได้ได้บ้านติ้วก็ได้เขาไป
เออ
ตรงกลางเขาไปทางลาด
อืม
ลาดจาก ทางสปกนะร้านทองแดงออกบ้านติ้ว
อืมอืม
ไปพุ่นนะเขาว่านาทางที่ตมทางไปสั่งถ้าไปกลางคืนเป็นตะไปเลยเขาว่า
บ่
ขนาดกลางเว้นก็ยังพลัดเตอร์พลัดเติ้น
เออ
เออไปทางบ้านหนูก็เขาเฮ็ดอัน
เขาเอ็ดสะพานสามอันได้เนาะเปียวเนาะ
อืม
คอนกรีตลูกประเทศ
อืม
สะพานนะสามบานเลยเนาะ
แล้ว
อืม
อืมสะพานน่ะสามบ้าน
เออบ้านโพนสว่างกับ
ไปอ้วนแล้วพี่ตังล่ะ
บ้านติ้วแล้วก็บ้านมะนาวนี่แหล้ว
ไปอ้วนแล้วพี่ตังล่ะ
พี่นาตังก็นอนอยู่ที่บ้านพี่นาตัง
คนสว่างมันบ่มีน้ำผ่านเด้
ถ้าหนูไปดูพี่ตังหน่อย
มันผ่านข้าง
โอ้ยไม่ได้แล้วพี่นาตังนอนแล้ว
แม่
พี่กระตังนอนตื่นแต่เช้าตอนตื่นเมื่อเช้าก็ไปโรงเรียน
แล้ว แล้วน้องเรียกตังล่ะ
ถ้าเขาไปโรงเรียนได้บ่บัดนี้
เรียกตังมีน้อง
อืม
ฮะ
สองคนเหรอ
เขาไปโรงเรียนอะไรแม่
เนาะ ฮะ
เรียกตังมีน้องสองคนเหรอ
เออเขาไอ้อูดพาไปทางสปกคนเลย ไปทางอันสปกลัดไปทางอันมันออกไปใส่อันโรงเรียนบันติอยู่ โรงเรียนบันติอยู่คนเลยพ้นสว่างมันสุดหน่อยนึงกับเขาก็แดงแล้วไปได้อยู่มาหรือไม่ได้ ไปเข็นรถไก่เขามาขายอยู่ก่อนสิว่า ถามเขา
อืม
รถไก่ยังอยู่ใน
ไก่ขายไก่
ไก่ตู้
สถานการณ์
ไก่ตูนนี่ไปทุ่งทางนั้น
เออมันก็
ชนกูหมูรถไก่อะ
เออมันก็เข้าเมืองใช่มันก็ได้นิ่มควักมือแล้วมันก็ทัน เข้าเมืองยันคำ ไปทางลัด
เปิด
ไม่
เด้
อะไรเปรี้ยว
เอาอีก
เปรี้ยวฮะเปิดอะไร
เขาป่าเขาเดินเข้าสวนยางเขาโบ
อืม
ทางอันนั้นก็ไม่ได้แม่นว่าทางสิดีเหรอเนาะมันมีห้วยมีห้องหลายห้วยหลายห้องเลย
ทาง GPS เดียว
อืม
มันลายแท้
แต่น่าเติบน่าเติบ
แม่อ้วนดูนี่หนูกินหมดแล้วนะ
เขาเอสาเนาะ
โอ้ยนางเก่งจัง
เขาเอสภาพเอสาโพด
ความลง
ป้าเจ้าเก่งจังเลย กินหมดเลยเหรอเจ้าคะ เออเดี๋ยวหนูก็โตเป็นสาว
ข้าวนิดเดียวยังหมดอยู่ ข้าวนิดเดียวยังหมด
เอาอีกไหมข้าวนะเอาอีกไหม
ไม่เอาอีก
หนูโตเป็นสาวเร็วๆนะคะ
น้องต้องบอกว่าพอแล้วค่ะ ไม่เอาอีกภาษาคนของเรา
เดี๋ยวหนูจะพาไปดู
ไปเบิ่งมนุษย์ผูเมาน่ะ
ดูไหน
พาไปดูนี่
ดูอะไรคะ
ไปดูแมงพาไปดูแมงเม่า
โอ้ย ดูทำไมแมงเม่า
นี่ดู
อันนี้มันอันนี้บ่แม่
มันไม่เข้าหูเข้าตาหนูนะ
มื้ออื่นเช้ายังไรข้าวต้มกุ้ง
พอแมงอ่ะ
กุ้งสามสี่ตัว นี่มันสามสี่ตัวห้าหกตัว
เออ เก่งจังเลย
มันผัดมันเสื้อน้ำมันแล้วมันก็
แม่อ้วนดูชื่อน้า
นึบนับแล้ววันนี้
พาไปดูก็เป็น
มี
ไหน
ยังอีดักมัดหนึ่ง
มีชื่อน้ามี
ว่ามันวันจันทร์เนาะไปโรงเรียน
เออ โอ้โห
ชื่อน้ามีตอนเด็กๆชื่อตอนเด็กๆ
เออ
เด็กโรงเรียนโรงเรียน
ตอนเด็กๆนะมีตอนเด็กๆแม่ซื้อผ้าห่ม
เอ้ยเขายังขอเลยเขายัง
แม่เปี้ยซื้อ ผ้าห่มอันนี้มาให้
เหรอ
หอม ครูบา
เอา
ครูบา
ฮะ
ครูบา ครูบาให้ ครูบาให้ผ้าห่มสี ม่วงเหรอ
เอ้ามาไหนลูก
ครูบาที่อยู่ในวัดเบอ้วนน่ะ
มันจะเอาผู้บ่ามัน
อ๋อ
เก็บไปเถอะ
นั่นเหรอเออใช่สิ
เอาไปใช้ที่ของบ้าน
มาห่มให้เหรอลูก
เนาะ
ครูบา
โอ้
โอ้ตาย
เออครูบานั่นแหละเออ
อืม มันก็หูจักกูบ่า
ก็หนูไม่ได้เอาไปไม่ใช่เหรอ
มันลงวัดมันเด้อ
มันใส่ใจไหม
ตอน
บ่
ผ้าห่มตอนนั้นน่ะที่ครูบาให้น่ะ
แล้วกันซ้ำเลือดนั้นล่ะเลือดปลาแสนะเลือด
เอาไปอยู่
กันซ้ำดำมันล่ะ
เมื่อวาน